สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับรายการ X c o Cast Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับผม X c o นะครับผมและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ด้วยไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่รายการทุยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมเอ่อ เขาเรียกว่าเกมนะ เฮ้ย เขาเรียกว่าเกมอะไรนะ
The Eye ไม่รู้อะ
The Eye นะครับผม The E Y E S อะไรอ่านว่า
Eyes
The Eyes นะครับผมบอเอ่อ The Horror Game นะครับผมเกมนี้ครับเป็นแนว Horror ครับผมแล้วก็เอ่อ เกมนี้ฮะเป็นเกมแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับผมแล้วก็เกมนี้ฮะผมจะเล่าประวัติก่อนนะครับผมเออไหนๆก็กดไปด้วยเลยก็ ก็ เราก็จะเอ่อได้ เข้ามาในบ้านร้างนะเพื่อจะขโมยของครับผมขโมยของสิ่งของมีค่าครับในบ้าน อ่าในระหว่างที่เราขโมยเนี่ย มันก็จะมีอุปสรรคครับผมโดยพวกมันจะมีผีอะตามมาคอยล่าครับคอยฆ่าเราครับผม ฮะ ฮะแล้วเอ่อ เดี๋ยวเรานอกนั้นนะรู้แค่นี้ <laughs> ผมรู้มาแค่นี้ ตัว M ครับเพื่ออะไรฮะ กดตัว M ครับเพื่อเปิดแมปนะฮะ เกมนี้ฮะเล่นง่ายๆครับเล่นเหมือน Slender ฮะแนวเป็นเกมแนวเอ่อ Slender Man ครับผม คล้ายๆกันครับ เป็นเกมเอ่อพัฒนาโดยมือใหม่ครับโอ้เราขึ้นบันไดกันฮะ เราต้องเก็บสิ่งของมีค่าก่อนนะเราลงไม่ได้นะไม่ล็อกฮะทางนี้ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยลันโอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรอะ อะไรฮะเมื่อกี้นี่อะไรฮะ โอ้โหแล้วต้องเริ่มใหม่เลยฮะแล้วถ้าเกิดเราเก็บสิ่งของนี่ไม่มี save เลยฮะ โอ้โห มีสัญญาณเตือนนะฮะไม่ให้วิ่งฮะอือหือ run ครับผม run run เราจะเก็บสิ่งของมีค่า นี่ไม่ใช่ฮะ สิ่งของมีค่านั้นคืออะไรฮะเรากำลังจะตามหาตามหาอยู่ฮะ สิ่งของมีค่า อะไรวะอะไรเก็บได้บ้างวะฮะ อืม นี่ฮะ น่าจะเป็นเอ่อถุงถุงเงินนะถุงเงินถุงทองอะไรประมาณนี้ เนี่ยขี้ริ้วหุ้มทองฮะ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ไม่ใช่ อืม เกมนี้กดนั่งไม่ได้ครับผม โหยได้แล้วสามอันแล้วฮะ ขออย่าเจอแบบเมื่อกี้เนี้ยอะไรฮะมันเหมือน <laughs> ผีกระสือป่ะ ผีกระสือป่ะฮะ น่าจะผีกระสือนะฮะ โอ้ย โอ้โห ปิดไว้มันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้ อะไรเนี่ยฮะ อะไรวะ มันคืออะไรวะ รู้สึกจะเจอถุงตังถุงตังอีกแล้วโอ้โหรวยแน่นะถ้าออกไปได้แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าจะออกไปได้แค่นี้พอแล้ว โอ้ย ต้องรันต้องวิ่งไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยว อะไรฮะเนี่ย ห้องนี้ล็อกฮะ ต้องหากุญแจป่ะครับ โอ้ยเรื่องหายใจแรงนะ โอ้ยอย่าเพิ่งมานะ โอ้ยก้มหน้าไว้ฮะ โอ้ยแล้วเมื่อกี้เห็นเงาอะไรผ่านๆไหมฮะเมื่อกี้นี้ เปิดปิดไฟได้ไหมไม่ได้ฮะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ ใจเย็นดิใจเย็นดิ ใจเย็นๆฮะ แม่ โอ้ถุงถุงถุงเงินฮะอืมครบยี่สิบอันนี่คงจะครบ mission มาแล้วฮะ ใช่ป่ะฮะ อะไรเนี่ย โอ้เสียงหมาเห่า อืม เฮ้ยหมาบ้าอยู่แถวได้แล้วเนี่ย โหอะไรฮะเนี่ย โห เฮ้ยอะไรอ๋อไม่ใช่ฮะ รู้สึกจะไปไม่ได้แล้วเฮ้ยเออมีประตูฮะ มันมีประเด็นโอ้โหลม แถวนี้ลมเย็นดีจริงๆเลยฮะลมผ่านก้นไปเมื่อกี้นี้ โอ้โห โอ้โหแค่ฟ้าผ่าฮะอย่าไปคิดอะไรมากครับผม โอ้โห เก็บสตางค์มาแล้ว ได้เจ็ดอันแล้วตอนนี้อือครบยี่สิบอันไวๆฮะขอร้องนะครับ โอ้โหเจอสองอันแล้วแหม nice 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 อื้อหือ เปิดประตูเลยฮะแล้วมันมีอะไรนอกจากดังไหมฮะในนี้ รู้สึกจะแบบโอ้โห ลูกตาแล้วน่ะ เราคงจะแบบประมาณว่า มองได้ว่าแบบอืมว่าทางเงินไปเก็บเงินมันอยู่ไหนหรือว่าไม่อ๋อ ลูกตาผีป่ะฮะเรารู้ว่าผีอยู่ไหนอะไรประมาณนี้ป่ะฮะ ไม่น่าใช่นะไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจครับประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับประเด็นมันอยู่ที่ว่า ผีกระสือนี่จะตามหาเราเจอหรือเปล่า อืม อุ้ยถุงเงินเจออีกแล้ว อุ้ยสิบอันแล้วเรามาเกือบครึ่งทางแล้วครับผม โอ้ไม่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 ในห้องนี้ในห้องนี้นี่เอง โอ้ย ไม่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  อืมเราต้องออกห้องก่อนครับตอนนี้ ออกสิฮะ ลันนะ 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 วิ่งเนี่ย วิ่งนะ วิ่ง โอ้โห โอ้โห เอาอีกสักรอบหนึ่งดีกว่าฮะ สักรอบหนึ่งครับ โหเราต้องเริ่มใหม่เลยนะฮะ อืมโอ้โห ในห้องเราก็มีห้องแรก เราก็หลงไปตั้งไกล ไปตั้งนาน ไม่ดูแล้วฮะ ลูกกระตงลูกกระตาเนี่ย โอ้โห ลูกกระตามีให้ดูเต็มแล้ว เราดู ดูก็ดูซะหน่อยวะ <coughs> เปิดตัว โอ้โห ใส่ถุงเงิน โอ้โห ในห้องนี้ก็มี โอ้โห ดงเงินแล้วในห้องนี้ แหม แล้วน่าจะเข้าห้องนี้มาตั้งแต่แรกฮะ โอ้โห โอ้โห มีประเด็นครับ มีประเด็นกับห้องนี้ฮะ อืม อืม มีประเด็นฮะ ไปแล้วฮะ <laughs> ไปแล้วฮะ อืม โอ้ nice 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 ผมยังไม่เก็บแล้วฮะ มาฮะ เก็บมาหกอันแล้ว อืม ไม่ดูแล้วครับ มาดูสักหน่อยก็ได้ มันอยู่ไหนฮะตอนนี้ อืม มันอยู่น่าจะอยู่ชั้นบนนะตอนนี้ ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้ โอ้ โห ไอห้องมีประเด็นนะ ไอห้องนี้ เข้ามาทีไรนี้มัน โอ้ เสียงอะไร มันลันนะ ลันนะ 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 โอ้โห อย่าวิ่งทะลุมา อย่าวิ่งทะลุมา อย่า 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 ไม่เอา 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 โอ้โห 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 อ้าว พอครับผม แค่นี้ ไปแล้ว ไม่เอาแล้ว
เอาอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับแฟนคลับอยากดูต่อ
แฟนคลับไหนไม่มีแล้วฮะ
มีครับอยากดูต่อครับ
เอาละครับ
แฟนคลับขอร้องครับขออีกรอบหนึ่งครับ จริงๆครับ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่นหลังปิดเกมฮะ ครับ ก็วันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับผม เอ่อ เสียงที่ผ่านมานี่ไม่ใช่ใครฮะ ไอ้กัปตันเองฮะ ไอ้คุณกัปตันฮะ ใน มา ใน เอ่อ
เดนเดอร์ดับบี้
เฮอ เฮอ เอ้ย เอ้ย ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ
เดนเดอร์ดับบี้
Slender Tubby นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอไปก่อนเลยนะครับผม ก็ไม่อยากอยู่นานนะ กลัววันนี้หลอน เดี๋ยวจะมาเล่น part สองให้ดูก็ได้ฮะ ถ้าเกิดว่างๆนะครับผม ก็ขอไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ